สวัสดีค่ะ ทุกท่านมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทาง MThai ค่ะ วันนี้เป็นวันอังคารที่ 21 พฤศจิกายน ก่อนเข้ารายการทุกท่านเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์รักษ์นิดนึงนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้กับอาจารย์รักษ์นอกจากนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ เข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน MThai ซึ่ง MThai เนี่ยนะคะ ตอนนี้มีสิ่งดีๆที่จะมอบให้กับทุกๆท่านอย่างมากมายเลย โดยเฉพาะวอลเปเปอร์ชุดพญานาคเกี้ยวมหาโชคโภคทรัพย์ ซึ่งมีพุทธคุณทางด้านเมตตามหานิยมค่ะแล้วก็ยังเสริมดวงความรักให้มั่นคงด้วยในราคาเพียง 199 บาท นอกจากนี้นะคะ อีกสิ่งหนึ่งที่พลาดไม่ได้ คือทุกท่านจะได้รับคำทำนายไพ่ยิปซีกับอาจารย์คฑาชินบัญชรในราคาเพียง 129 บาทเท่านั้นเอง แล้วก็รับสิทธิพิเศษมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวอลเปเปอร์เสริมดวงประจำราศีเคล็ดลับเสริมดวง สรุปภาพรวมดวงชะตา แล้ว MThai ก็ยังนำรายชื่อของท่านค่ะเข้าไปร่วมกับกิจกรรม MThai พามูเพื่อจะเสริมดวงให้กับทุกๆท่านตลอดทั้งปีเลยทีเดียว ท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถโหลดได้ที่ลิงก์คำบรรยายใต้คลิปที่อาจารย์ลักษณ์เนี่ยได้แปะไว้ให้ หรือถ้าดาวน์โหลดไม่ได้นะคะ ก็ทักกันมาค่ะที่ Facebook MThai เอาละค่ะ เราจะมาดูกันนะคะว่า ในดวงชะตาวันนี้สำหรับคนที่เกิดวันอังคารวันพุธแล้วก็วันอาทิตย์ วันนี้นะคะมีความราบรื่นในเรื่องของการเงิน แล้วก็การติดต่อการต่อรองผลประโยชน์ต่างๆ ก็เรียกว่าได้ผลดีนะการงานชิลๆค่ะ ไม่มีอะไรต้องกังวล แต่คุณจะต้องระมัดระวังอุบัติเหตุที่เกิดจากของร้อนนะคะ หรืออาจจะมีข้อเท้าที่เจ็บพลิกแพลงได้ สำหรับดวงชะตาคนที่เกิดวันเสาร์วันพฤหัสบดีและก็วันศุกร์ วันนี้นะคะจะมีความราบรื่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานก็ดี การเงินก็ดี แล้วก็ยังมีดวงในเรื่องของการเสี่ยงโชคอีกต่างหากนะคะระมัดระวังนิดนึงค่ะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนนะคะ ก็อาจจะทำให้คุณมีปัญหาเรื่องสุขภาพ มีการเจ็บไข้ได้ป่วยได้อย่างง่ายๆ สำหรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะเสริมดวงการงานนะคะ ในรอบสัปดาห์นี้มีพระแม่ธรณี หลวงปู่ทวด แล้วก็พญานาค แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะเสริมดวงการเงินกับโชคลาภ ก็จะมีท่านท้าวเวสสุวรรณ ปู่ศรีสุโธ แล้วก็หลวงพ่อปากแดง เครื่องประดับเสริมดวงในรอบสัปดาห์นี้นะคะ ก็จะเป็นเครื่องเงิน หรืออาจจะใช้พลอยสีดำหรือคริสตัลก็ได้สวมใส่ติดตัวไว้ค่ะ จะนำสิ่งดีๆมาให้กับเรา คนที่เกิดในวันนี้ก็ดีนะคะ หรือเกิดในเดือนพฤศจิกายนของรอบสัปดาห์นี้ เวลาเราจะทำบุญเสริมดวงวันเกิด ให้ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับการบริจาคค่าน้ำค่าไฟนะคะ แล้วก็อาหารค่ะ ก็ต้องมีพืชผักที่เป็นยอดอ่อน ไม่ว่าจะเป็นตำลึงก็ดีนะคะ หน่อไม้หรืออาจจะเป็นพวกผักบุ้งก็ได้ อันนี้จะเป็นเคล็ดนะคะ จะทำให้หน้าที่การงานเรามีความก้าวหน้า มีความเจริญเติบโต แล้วก็การเงินก็จะเพิ่มพูนด้วย ตัวเลขที่วางไว้นะคะ เมื่อวานนี้ในรอบ 17.30 น.เลขที่ออกคือ 383 ก็ 52 รอบนี้ตัวเน้นเลข 5 ค่ะ เข้ามาในหลัก 10 ล่าง แล้วก็ชุดจับคู่เข้ามาตัวกลับของ 2 ตัวล่างนะคะ คือเลข 25 ส่วนในรอบ 19.30 น.เลขที่ออกคือ 605 แล้วก็ 84 รอบนี้ตัวเน้นเลข 0 เข้ามาในหลัก 10 บนค่ะ แล้วก็ชุดวินนะคะ ก็เข้ามา 2 ตัวบนด้วยเช่นกันคือเลข 5 มาดูกันค่ะว่าเลขเด่นประจำวันอังคารที่ 21 พฤศจิกายนนะคะ ในรอบ 17.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 0 เลข 5 เลข 3 เลข 6 เลข 4 เน้นไปที่เลข 0 กับเลข 5 มาถึงชุดจับคู่ 01 02 07 08 09 15 25 75 85 95 แล้วในรอบ 18.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 1 เลข 5 เลข 2 เลข 7 เลข 8 เน้นไปที่เลข 1 กับเลข 5 ชุดจับคู่ 10 13 14 16 19 05 35 45 65 95 ส่วนในรอบ 19.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 3 เลข 5 เลข 6 เลข 1 เลข 2 เน้นค่ะ เลข 3 กับเลข 5 สำหรับชุดจับคู่ 31 34 37 38 39 51 41 71 81 91 ก็เป็นการวางตัวเลขเด่นทั้ง 3 เวลาของวันนี้เลย ทุกท่านอย่าลืมนะทำบุญทำทานกันบ่อยๆ เพื่อที่เราจะได้มีโชคลาภการเงินหมุนคล่อง แล้วครั้งหน้านะคะมาพบกันใหม่กับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทาง MThai ขอบคุณทุกท่านค่ะที่ได้เป็นกำลังใจให้กดไลค์กดแชร์ให้กับอาจารย์รักษ์วันนี้ลาทุกท่านไปก่อนแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีรับทรัพย์รับโชค สวัสดีค่ะ